ครับก็สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ตอบคอมเมนต์นี้นะคอมเมนต์อยู่ในนี้นะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับช่างครับทุกอย่างปกติหมดยกเว้นแกนโช้ค พอดีเซ็ตน้ำมันใหม่แล้วข้างหนึ่งมีรอยบุบบางๆ พอขี่มีอาการล้อ ด้านขวา พอขี่มีอาการล้อหักด้านขวาเป็นบางครั้ง ไปทั้งแฮนด์เลยอันตรายมากๆบางครั้งก็กลับมาตรง ตัวแกนส่งผลมากน้อยแค่ไหนหรือมีผลโดยตรง ที่แฮนด์กับล้อถึงเป็นแบบนี้แฮนด์กับล้อไปในทิศทางเดียวกันเพิ่งเปลี่ยนมา บางครั้งนะบางครั้งเขาบอกว่าบางครั้ง เอามือจับแฮนด์ ทุบล้อเบาๆ ตรงเลยปล่อยมือได้สบายพอเลี้ยว เอียงกลับมาที่เดิมอีกนะครับอยากจะปรึกษาช่างว่ามันเกิดที่แกนโช้คไหม ในกรณีนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับทุกท่านนะ สืบเนื่องจากกรณีที่ FC ได้พูดไปเมื่อกี้นะครับที่ FC พูดไปเมื่อกี้นะครับเขาบอกมาว่าโช้คเนี่ยไปทำการเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซีลมาหมดแล้วแต่แกนโช้คมันมีรอยบุบนิดนึงนะครับซึ่งแกนโช้คมีรอยบุบมันไม่เกี่ยวอะไรกันละนะครับตัดเรื่องประเด็นของแกนโช้คออกไปถ้าแกนโช้คบุบมันก็จะมีแค่ปัญหาเรื่องของ ซีลโช้คมันจะรั่วน้ำมันมันจะซึมแค่นั้นเองนะครับทีนี้ในเรื่องของเวลาขับไปแล้ว แฮนด์มันสู้มือว่าง่ายๆแฮนด์มันสู้มือนะครับรถมันไปซ้ายไปขวาเองนะครับมันเกิดได้จากอาการดังต่อไปนี้ 1ล้อยางคุณบวมไหมล้อคุณคดไหมนะครับยางบวมล้อคดยางขึ้นขอบไหมเพลาล้อคดลูกปืนล้อหลวมไหมนะครับให้คุณไปตรวจเช็คชุดนี้ก่อน นะครับชุดนี้มันจะมีผลอาการสั่นส่ายสู้มือนะบางทีนะครับบางที สิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือเพลาล้อมันคดนะครับมันก็ส่ายได้เช่นเดียวกัน เพลาล้อลูกปืนล้อวงล้อแล้วก็ยางบวมยางส่ายยางไม่ขึ้นขอบนะครับลำดับต่อมานะครับสิ่งที่อยากจะให้คุณไปเช็คก็คือ เวลาที่ คุณเนี่ย กดล้อหน้าให้ลอยอันนี้นั่งให้ล้อหน้าลอย พอล้อหน้ามันลอยให้คุณโยกแฮนด์ดูโยกแฮนด์เบาๆแบบนี้ โยกแฮนด์เบาๆแบบนี้นะครับแล้วดูว่าแฮนด์มันลื่นมาอย่างนี้ไหม แฮนด์มันลื่นมาอย่างนี้ไหมหรือว่ามันเป็นล็อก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 นะครับถ้าแฮนด์มันเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกอย่างนี้ มันเกิดมาจากเรื่องของ ลูกปืนคอมันสึกนะครับลูกปืนคอมันสึกเราก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะเห็นไหมเนี่ยไอ้พวกนี้ที่เราทำการเปลี่ยนออกเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดีๆ นะครับมันจะเป็นหลุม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 อยู่เนี่ยนะครับสำหรับชุดลูกปืนคอเนี่ยมันจะเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่นะแล้วก็มันก็จะเป็นสนิมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่นะครับทุกท่านนะ ตามนี้เลยนะครับให้เปลี่ยน ชุดถ้วยลูกปืนคอออกถ้าลูกปืนคอเป็นล็อกๆนะครับ ทีนี้เขาบอกมาว่าอีกเหตุผลหนึ่งนะครับเขาบอกมาว่ามีการเปลี่ยนแฮนด์ นะครับมีการเปลี่ยนแฮนด์แล้ว แฮนด์กับล้อบางทีมันไม่ตรงกัน แฮนด์กับล้อบางทีไม่ตรงกันพอเขา หักมาอย่างเงี้ยคล้ายๆกับว่าหักมาแล้วก็กระแทกกึกแบบนี้แฮนด์มันกลับมาตรง ตรงนี้ให้ไปทำการตรวจเช็คน็อตตรงนี้ น็อตคอเนี่ยนะครับคุณขันแน่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าจู่ๆโช้คมันจะงอไปเองบิดซ้ายบิดขวาไปเองมันเป็นไปไม่ได้นะครับโช้คมันอยู่กับที่นะครับ แฮนด์เนี่ยมันจะหมุนซ้ายขวาได้นะครับแฮนด์มันจะหมุนซ้ายขวาได้นะครับดังนั้นนะครับ ให้ท่านไปทำการตรวจเช็คน็อตที่คอนะครับสำหรับเคสนี้ที่ถามเข้ามานะครับเพื่อนๆก็ อย่างที่บอกไปนะในเคสที่ถามเข้ามานี้เราพุ่งประเด็นไปที่ลูกปืนคอ ชุดถ้วยลูกปืนคอนะครับอย่างที่เราได้เปลี่ยนออกเนี่ยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยเราก็ทำคลิปการเปลี่ยนไปแล้วนะครับชุดถ้วยลูกปืนคออย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยทั้งนั้นเลย นะครับเราเปลี่ยนทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ ชุดถ้วยลูกปืนคอนะเวลาที่เราขึ้นขาตั้งคู่ให้ล้อหน้ามันลอยแล้วเราโยกแฮนด์ดูนี่แฮนด์ฝืดแฮนด์หนัก นะครับแฮนด์เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับอันนี้เกิดจากชุดถ้วยลูกปืนคอแล้วก็ ล้อกับแฮนด์ไม่ตรงกันล้อกับแฮนด์ไม่ตรงกันก็น็อตตรงนี้ น็อตที่ยึดแฮนด์ กับแผงคอนะครับทุกท่านดังนั้นเรื่องของโช้คท่านตัดประเด็นออกไปเลยนะให้ท่านไปมุ่งประเด็นที่ชุดถ้วยลูกปืนคอกับน็อตคอนะครับทุกท่านนะเอาละทีนี้มันก็จะมีอีกเหตุผลหนึ่งนะถ้าชุดล้อหน้าปกติดีถ้าชุดล้อหน้าปกติดี ฟังดีๆนะล้อหน้าปกติดีหมดถ้าลูกปืนคอไม่ดีถ้าลูกปืนคอไม่ดีนะครับล้อหลังส่ายมันจะส่งผลต่อลูกปืนคอทันทีนะถ้าลูกปืนคอไม่ดีปั๊บล้อหลังคดล้อหลังส่ายเนี่ยล้อหลังเนี่ย มันจะทำให้ มันสั่นที่แฮนด์ได้เช่นเดียวกันดังนั้นนะครับประเด็นจุดหมายหลักก็คือที่ลูกปืนคอถ้าท่านเปลี่ยนชุดลูกปืนคอเสร็จนะครับให้ท่านไปเช็คล้อหน้าล้อหลังด้วยนะครับ ล้อหลังเนี่ยมันจะมีผลต่อลูกปืนคอด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะลูกปืนไม่ใช่เฉพาะชุดล้อหน้าเพียงอย่างเดียวนะครับทุกท่านนะอันนี้ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเอาละในคลิปนี้ก็อธิบายเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ FC ที่เข้ามารับชมนะครับ